สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาแล้วนะครับเพื่อนรักสัตว์เอ๋ยนะฮะสำหรับสัปดาห์นี้เรามีหมามาโชว์กันเต็มไปหมดเลย วันนี้เราอยู่ที่ Big Dog Cafe ตรงรัชดา ซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็น private นะหอยนะ ใช่ป่ะ
ใช่แล้วไม่ได้เจอกันนานเลยโควิดเป็นยังไงบ้าง
โอ้ก็ คือนานๆกว่าเราจะมานะหอยนะ ใช่ไหม
ใช่เลย
นี่ตั้งแต่ไม่ได้เจอกันตั้งแต่โควิดมานี่ลุคมึงเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะหอย
ไม่ค่อยได้กินไม่ค่อยได้กินไง
หอย อ๋อไม่ค่อยได้กินผอมโซเลยนะ
ใช
ทีหลังก็บ่อยส้มมันสิส้มหา
่
นี่เรียนการแสดงกับคุณเงาะมาได้ไงกูอยู่นี่
อะไร ไม่รู้ อยู่อ้าวหอยเหรอเนี่ยพอใส่
น้อง
สวัสดีครับ
หน้ากากจำใครไม่ได้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีฮะ
สวัสดี
สวัสดี
พี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
นี่คือเจ้าของของ Big Dog Cafe นะฮะ น้องมายมากับเราวันนี้แนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะไมค์ ไมดารินนะคะศิลปินจากบริษัทโยชิโมโตะเอนเตอร์เทนเมนต์ไทยแลนด์ตอนนี้เดบิวต์เป็นศิลปินที่ญี่ปุ่นนะคะภายใต้สังกัดแลนติสค่ะ
โอ้ที่ญี่ปุ่นด้วยก็คือเห็นบอกว่าร้องเพลงประกอบของละครแอนิเมะที่นู่นด้วยชื่อเรื่องอะไรครับ
ใช่แล้ว อนิเมะ ใช่แล้วค่ะ ผลงานล่าสุดที่เพิ่งออกไปก็เป็นอนิเมะเรื่องคามิตาจินิฮิโรวาเรตะโอโตโกะค่ะ
ชื่อทีเนี้ย
คามิตาจินิฮิโรวาเรตะโอโตโกะค่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้ก็ไม่ใช่ปัญหาโปรโตคอลนะครับ
นี่
ถูกต้องแล้ว
วันนี้พามาแล้วก็มาที่ Big Dog Cafe เพราะว่าคุณบอกว่า
พิเศษยังไง
คุณมีของใหม่มาเรื่อยเลยอ่ะ
อืม
อ่าใช่แล้วครับก็คือวันนี้เนี่ยก็จะมีเป็นแนะนำชิบะแต่ว่าไม่ใช่ชิบะธรรมดาจะเป็นมาเมะชิบะ
อ๋อ
อ่าใช่ครับผม
มาเมชิบะ มาเมะนี่แปลว่าอะไร
มาเมะแปลว่าถั่ว
อืม
ถั่วคือขนาดเล็กจิ๋วอะไรเงี้ยฮะอ่
ครับ
อ๋อแปลว่าชิบะขนาดเล็ก
า ใช่ครับเป็นชิบะที่เล็กกว่าปกติ
ครับ
ครับ
ใช่ครับผมแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีตระกูล
อืม
Hound ที่เข้ามาใหม่เป็นสุนัข
ครับ
โอ
ไซส์ Hound ที่ใช้สายตาและความเร็วล่าสัตว์
้
พวกฮาวต่างๆอะไรอย่างงี้ที่ใกล้เคียงกับพวกหมาป่านี่แหละวิ่งเร็ว
อ่าใช่ ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับวิ่งเร็วใช่ครับ
ใช่ไหมพวกนี้ นะฮะ
วิลลี่ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณที่คุณมานะฮะเพราะว่าผมไม่ทำเดียวๆเนี่ย
ทำไมฮะ
คนบอกผมโง่หมดเลย
ไม่
<laughs> ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ
มันก็เป็นทักทายไงเป็น
คุณอะ
อ่า
ไป
รายการ
ปาหมอเสียผมไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อ
ผมคิดถึงคุณผมคิดถึงคุณ
ไม่เป็นไรผมมาแล้ว วันนี้ผมมาพร้อมกับความกระตือรือร้น
โอ
เรียก้ได้ว่าเฮี้ยนกระหือรือในการทำงาน
เดี๋ยว น้องเมย์เคยเห็นพี่เขาเป็นแบบนี้ไหม
เอ่อ
ชื่อไม้
ปกติ
ชื่อไม้
อ้าวเมย์ใคร
เมใคร
หนูแต่ไม่พูดแล้วกลัวพี่หอย
มึงคิดถึงอดีตอีกแล้วไอ้หอย เนี่ยพยายามไม่ให้มันลงฟุตไม่ให้ลงฟุตไอ้นี่ก็ปล่อยเรื่องอยู่เรื่อยเลยอ่ะ
น้องไมค์ชอบหมาไหมจริงๆแล้วชอบหมา
ชอบมากค่ะที่บ้านเลี้ยงหมา3ตัว
สามตัวเป็นพันธุ์อะไรบ้าง
ตัวหนึ่งเป็นพันธุ์แบบผสมแบบหมาเก็บมาแล้วก็มี Japanese Split แล้วก็อีกตัวเป็นชิสุผสมบางแก้วค่ะ
โอ้
ชิสุผสมบางแก้ว
มันเป็น
เดี๋ยว
ตาเหลือกกันทั้ง
อะไร
มันไปได้กันยังไงวะ
กองครับ
มัน
มันได้กันยังไง
มันต้องเป็น ช่วงที่แบบเป็นโควิดอ่ะ
ฉุกละหุกฉุกละหุก
ฉุกละหุกมากๆ
ใช่
แต่วันนี้อยากเห็นเหลือเกินชิบะที่ตัวเล็กมากๆ
ค่ะ อืม
ที่เล็กกว่าชิบะปกติ
ชิบะเนี่ยมันมีความโดดเด่นยังไงก่อนเขาออกมาคือปกติแล้วมันเป็นสุนัขของญี่ปุ่น
ใช่ครับเป็นสุนัข
อืม
ซึ่ง
ญี่ปุ่น
อย่างพวกลาบราดอร์ก็จะเก่งเรื่องชอบว่ายน้ำเลี้ยงกับเด็กได้ชิบะเนี่ย character มันเป็นไงฮะ
ชิบะจริงๆใน character เขาจะเป็นสุนัขที่ดูยิงๆหน่อยแต่รักเจ้าของขี้อ้อนอะไรประมาณนี้
เฉพาะเจ้าของ
ใช่ครับเฉพาะเจ้าของ
ไอหมาที่เราเคยเห็นในคลิปที่แม่งชอบยิ้มอ่ะ
อ่าใช่ครับ
อันนั้นอ่ะคือ
อ๋อหมา
ใช่ครับ
ชิบะ
ยิ้ม
อ๋อ
ใช่ครับ
ที่มันยิ้ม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 
จะหน้าคล้ายๆกันกับอาคิตะแต่อาคิตะจะตัวใหญ่กว่า
อ่า
เพราะฉะนั้นเราไล่ก่อนนะไซส์หมาญี่ปุ่นอาคิตะใหญ่สุด
อ่าใช่ครับ ใช่
อ่า
แล้วลงมาที่ชิบะ
ครับผม ใช่ครับผม
แล้วก็ชิบะ
มาเมะ
มาเมะ
อ่าใช่ครับผม
อืมแล้วก็ชิสุ
นะฮะ
ไม่ใช่แล้วอันนั้น
เป็นมุกมาได้ด้วยอ่ะคนทางบ้านปรบมือเกลียวกราวเลยทีเดียวกดไลค์กดแชร์กันแหลกลาน
ผมจะไม่วุ่นวายอะไรแล้วก็ผมจะไม่ตอบโต้เพราะคุณมีคุณอยู่ผมสบายใจฮะ
ได้เลยครับถ้าอย่างนั้นเราเอาออกมาให้ดูกันดีกว่าครับมี
โอเค ได้เลยครับ
ว้าว
หนึ่งตัวใช่ไหมที่เนี่ย
มาปล่อยมา มี10กว่าตัวครับ
โอ
โอ
อ่ามี10กว่าตัวน่า
้
้
จะปล่อยมาประมาณ10ตัวให้ดูกันแล้วก็
จริงเหรอ
ใช่ครับนอกจากนั้นเนี่ยจะมีมาเมะที่เป็นสีโกเมะด้วยจะเป็นสีหายากที่เป็นปลายขนจะเป็นสีดำ
ครับ
แล้วก็เขาบอกว่าเป็น teacup ของไซส์มาเมะอีกต่างหาก
หมายเป็นมาเมะแล้ว
เป็นมาเมะที่เล็ก
อ่า
ก็เป็นทีครับอีก
มากแล้วก็
ที่เล็กมาก
โอ
เด่นสีพิเศษอีก
้
ๆใช่ครับผม
ว้าว
เอ้านั่นไงมาแล้วโอ้โห
เออมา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 
เราจะดูไม่ออกใครเป็นใครเพราะว่าทุก
หน้าเหมือนกันหมดเลย
คนผูก หน้าเหมือนกันหมดเลย
ว้ายฉี่
ใช่
ไล่ฉี่กันหมดสวัสดี
คืออัน
โอ้ย
ครับ
นี้คืออายุประมาณกี่ปี
สวัสดีครับว่าไง
น้องเหมือน
อันนี้
กี่เดือน
ลูกหมาหมดเลย
ปีครึ่งถึง2 ปีหมดแล้วโตเต็มวัยหมดแล้วครับ
โอ้แล้ว โอ้โตเต็มวัยหมดแล้วแล้วตอนที่เขาเด็กๆเขาก็จะตัวแบบเท่าลูกมือเลย
ใช่ เขาจะตัวเล็กเลย
โอ้ย
ครับโอ้ยตายน่ารัก
ใช่ครับ พวก
ลักษณะนิสัยของชิบะจริงๆแล้วมันเป็นยังไงฮะขออีกสักที
ขี้อ้อนครับขี้อ้อนน่ารักมากถ้าเราเข้าไปนั่งเนี่ยเขาจะมานั่งตัก
นอน โอ้
อืม
เลยน่ารักแล้วเป็นสุนัขที่ดูเหมือนยิ้มยิ้ม
อืม
ใช่ใช่เขาหน้าเขาจะยิ้มอารมณ์ดีตลอดเวลา
คน ใช่ครับคนไทยชอบครับน่ารัก
ขายตัวเท่าไหร่
เออ
เอ๊ะมึงมาซื้อปลาทองหรือไง
ไม่มันต้อง คนดูเนี่ยมันอยาก
โอ้ย
อืม
ฮะ
รู้ว่าอย่างเงี้ยราคาประมาณ
ถ้าชิบะปกติเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ55,000จนถึง
โอ้
ประมาณ80,000แล้วแต่ความสวย
แล้วแต่ความสวย
ใช่แต่ถ้าเป็นมาเมะเนี่ยราคาก็จะแพงขึ้นไปประมาณ3,000
อืม
ถึง 50,000 บาท
ก็แสน
โอ้เป็น
ก็
นึงอ่ะ
แสนเป็นแสนอยู่
อยู่ประมาณ 100,000 ถึง100,000ถึง200,000ราคาอยู่ที่ความเตี้ยของเขา
อ๋
อ๋อยิ่ง
ยิ่งตัวเล็ก
อ
โหลด
ยิ่งโหลดยิ่งแพง
ยิ่งโหลดยิ่งเล็กยิ่งแพง
ใช่ครับผม
ครับ
นะฮะสวัสดีครับ
แล้วเวลาดูชิบะ
น่ารักจังเลย
ที่มันสวยหรืออะไรยังไงมันดูยังไงครับพี่
ก็จะดูที่ marking ที่คิ้วชัดๆ
อ๋อตรงนี้
คิ้วอ๋อ
ที่คิ้วชัดๆโครงสร้างต้องสมส่วนขาจะต้องยืน
ตรงนี้ที่แบบ
balance กันอะไรเงี้ยฮะ
อื ม
ใช่
ได้มาแล้วแล้วก็จะเลี้ยงยังไงแค่นั้นเอง
ปกติเลยครับอันนี้เนี่ยคือเราให้อาหารปกติเลยไม่ได้
ไม่ได้มีอะไรพิเศษ
ไม่ได้มีอะไรพิเศษไม่ได้ให้อาหารน้อยหรืออะไรเงี้ย
อืม
อ่า
ไม่ใช่เลยกินเยอะมากครับตัวเล็กๆ
กินเยอะ
เลี้ยงง่ายไหม
อืมเลี้ยงง่ายมากเลี้ยงง่ายมาก
คือจริงๆเนี่ยพอมันเป็นพันธุ์ที่มันใกล้เคียงกับของเดิมมากสุดอ่ะ
อืม
ผมว่าเลี้ยงดูแลง่ายนะ
ใช่ครับดูแล
เออ
ถ้าตัวที่แบบว่าอย่างที่ผมไปเคยไปทำกันมาถ้าเกิดว่าจมูกสั้นมากๆตัวแบบ
ง่าย อืม
คืออย่างพวก
น้องให้
บูลด็อก English Bulldog อะไรพวกเนี้ย
อ่าพวกนั้นก็จะ heat stroke ง่ายหายใจไม่สะดวกอะไรกันนะ
อยู่เมืองไทยอยู่ลำบากใช่ไหมแต่อย่างนี้เนี่ยไม่
ใช่ใช่
ไม่ขี้ร้อนใช่ไหมคะ
ต้องห่วงเลย
ใช่ครับไม่ขี้ร้อนแล้วเป็นสุนัขขนสั้นด้วย
เอาเลยจ้าเอาเลยจ้า
ขนสั้นด้วย
การดูแลก็จะง่าย
คราวนี้ไอ้ความพิเศษเห็นมีสองสี
ใช่ครับผมอันนี้จะมีสีน้ำตาลกับสีดำแต่เราจะมีสีพิเศษอีกสีหนึ่งที่เรียกว่าสีโกเมะ
สีโกเมะเนี่ยเป็น
สีโกเมะ
อ่าใช่สีโกเมะจะเป็นลายขนจะเป็นสีดำ
ยังไงครับ เอาจริงๆนะผมว่านะถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงชิบะอย่างเงี้ย
ฮัลโหล ฮัลโหล อะ
สัก 7-8 ตัวแล้วในบ้านของคุณเนี่ยมันเป็นสวนเหมือนป่าคุณถ่ายรูปลงไป
อืม
แล้วบอกว่าไปถ่ายที่ห้วยขาแข้งได้เลยนะ
ทำไมฮะ
ทำไมอะ
มันเหมือนไอ้หมาในไง
จิ้งจอกหมาในอ๋อ
เหมือนหมาในมาก
ใช
หมาในก็ห่น้าประมาณอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ใช่ไหมซึ่งสีแดงๆแบบนี้ด้วยสวัสดีครับเฮ้ยกินเปล่า กินเปล่านี่เรามีของกินด้วย
เฮ้ยมึงหลอก
นี่ครับลองได้
อืม
อุ้ยเวลารับนี่ ตะกี้ถ้าเกิดว่าคุณ
อุ้ยมันหักเหรอ
เขาสามารถแบบ
หลงชิบะง่ายๆเลยนะเพราะว่าตะกี้ผมจะให้ปุ๊บนะ
ได้ครับชิ้นใหญ่ก็ได้
เฮ้ยทำไมตัวนี้
ทุกตัวรักพี่วิลลี่หมดเลย
นี่ก็ตัวเล็ก
เออทำไมตัวนั้นต่าง
ทำไมตัวนี้แกนจังเลยน่ะ
ใช่ตัวนี้ก็ตัวเล็กครับ
ตัวนี้ก็ตัวเล็กมากดูดิน่ารักเชียว่
ใช
ที่บอกว่าแพงตัวเล็กอย่างนี้ป่ะฮะ
ใช่ครับแต่ว่าที่แพงมากกว่านั้นคือสีด้วย
อืมสีจะเป็นสีของ
ใช่สีโคไม่มาแล้วมานี่มา
โกเมะเพาะค่ะ
ปึ๊บนี่ครับ
ผมบอกให้เลยว่าตัวนี้นี่
อ่า
หล่อมาก
ใช่ตัวนี้จะเป็นจะสูงแค่24เซนจะขาถึงหลังนะครับ
อุ้ยมันทำไมอ่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
อิจฉาเหรอ
ตื่นเต้นเร้าใจ
นี่ครับ นี่ลองอุ้มดูฮะ
เอ้ยมันทำไมถึงแพงอ่ะตรงนี้
โอเค
ด้วยสีที่เป็นลายขนสีดำเนี่ยจะหายากมาก
ครับ
สำหรับชิบะนะฮะแล้วก็ความเตี้ยของเขาเขาจะสูงแค่24เซน ใช่ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่นี่เป็นไง
ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ500,000 บาท 500,000 บาท
500,000 บาท
500,000 บาท
ใช่ครับผม
คนเอาตังค์500,000มาให้คุณคุณขายหรือเปล่าก่อนดีกว่า
ไม่ขายเพราะหาไม่ได้แล้ว
เออ
หาไม่ได้แล้ว
ใช่เพราะว่าชิบะชุดนี้ทั้งหมดเนี่ยจะมาจากทั้งจีนและญี่ปุ่น
คุณ
เราก็จะไปควานหามาเมชิบะมาคาเฟ่มาเมชิบะเนี่ยจะมีอยู่แค่ที่โอซาก้ากับโตเกียวสองที่เท่านั้นเราก็มีไม่เยอะแบบนี้ด้วย
ไม่มี
ใช่ไม่ได้จำนวนเยอะขนาดนี้
คือหากันไม่ได้คือถ้าพูดถึงในโลกใบนี้เนี่ยถ้ามีชิบะที่มีวาไรตี้เยอะที่สุดน่าจะเป็น Big Dog Cafe ที่เดียว
ที่เดียวไหมฮะ
ใช่ครับ
บนโลกใบนี้
ก็ถ้ามี
เคลมไว้ก่อนเคลมไว้ก่อนอย่าเถียงดิ
ใช่ถ้ามีเยอะที่สุดนะฮะ
คุณผู้ชม
<laughs>
แน่นอนครับว่าถ้าหมารักหมาจะฉี่ใส่
นี่ก็อายุประมาณเกือบ2 ปีแล้วเหมือนกัน
ครับ
ใช่ครับ
นี่คือไซส์ที่เขาจะไม่โตไปกว่านี้แล้วเพราะเขา2
ก็เลย
ขวบแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ครับไม่โตไปกว่านี้แล้วฮะ
จ้ะ
แล้วเธอล่ะจ๊ะเธออยากจะได้ยังไงเธอเนี่ยเหมือนหมาในที่สุดเลยฉันชอบ
โอ้โหแต่น่ารักมาก น่ารักอ่ะ เอ้ย หวงดูสายตาของเจ้าของนะไม่ละสายตาจากสิ่ง ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เขาตัวนี้เขาจะอยู่พิเศษจะไม่รวมกับพวกนี้เพราะว่าโดนแกล้ง
โอ้
จะโดนแกล้ง
เขาจะโดนแกล้งเขาจะพิเศษมาก
ใช่ครับตัวนี้ทนสุดครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
มะนาวครับชื่อมะนาว
น้องมะนาวน้องมะนาวไหนน้องมะนาว
อันนี้คือจริงๆไม่ได้มีอะไรเลยนะต้องการให้คนโอ
แล้วตัวอื่นไปไหนฮะ
พอโอปุ๊บอยู่นิ่งเลยคือแบบทั้งเกาทั้งอะไรจะทำไม
ชิบะนี่ดูแลรักษายากไหมฮะ
เธอน่ารักที่สุด ทำไมเธอน่ารักที่สุด
ง่ายมากเพราะว่าขนสั้นด้วยแล้วก็เลี้ยงเหมือนสุนัขไทยปกติเลยไม่มีอะไรพิเศษเลย
เลี้ยงไม่ต้องอยู่ห้องแอร์
จริงๆไม่ต้องอยู่ห้องแอร์ก็ได้
แล้วเขาส่งเสียงไหมคือแบบเนี่ย
เนี่ยค่ะคำตอบ
นี่คือเขาจะเห่าอยู่ที่บ้านตลอดว่า
มีบ้าง ใช่ครับ
เฮ้ยจัดการหน่อยเลย
ส่วนมากจะอิจฉากัน
จัดการเลย จบลิ้นห้อย
ตายแน่
หมาลิ้นห้อยเลยเว้ย
ตายแน่
ไปเลยเอาไปเลย
อ๋อเอาไปได้เลยเหรอคะ
อุ้ยเอาไปเลย
ได้ครับ
อ๋อ
500,000นะลูกเอ้ย
คราวนี้ชิบะเนี่ยมันมีอยู่แค่นี้แล้วเขาในโลกใบนี้ ทั้ง3แบบที่มีอยู่พี่มีหมดแล้ว
ครับ นี่หมดแล้วใช่ครับ
มีหมดแล้วพวกอันนี้คือหายากสุดหามานานกี่ปีกว่าจะได้ตัวนี้มาเนี่ย
อันนี้หายากสุด ประมาณเกือบ2 ปีอยู่นะฮะ
เกือบ2 ปีเพราะว่าเราทำอาชีพทางด้านของการไปตามหาสิ่งที่ดีสุดอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งยังหาไม่ได้เลย
ใช่ครับ
ไปคุยอะไรกับเขาครับที่เขาถึงยอมแบ่งมาให้
คือเราก็บอกว่าเราอยากจะทำเป็นคาเฟ่มาเมะเราก็อยากจะรวมมาเมะให้ได้มากที่สุด
อ่า
แล้วทางญี่ปุ่นเขาก็ขายให้ยากมากเพราะเขาบอกว่าที่ประเทศเขาก็มีน้อยเหมือนกัน
ใช่
ใช่ครับผมแล้วก็ที่จีนเราก็พยายามไปหาที่เขานำเข้ามาจากญี่ปุ่นเราก็ไปตัดราคาเขามาซึ่งเขาก็ขายตัวหนึ่งบางทีก็150,000 200,000 250,000 แล้วแต่
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเปอร์เซ็นต์ที่ออกมาเป็นอย่างเงี้ย พ่อกับแม่เขา
จะต้องตัวเล็กมาก
หนึ่งตัวเล็กมากสองที่ได้ลายดำเนี่ย
ใช่ครับ
เนี่ยลายดำ
มันคือการเอาดำกับลี่ผสมกันได้ป่ะหรือยังไง
ไอ้หนู
เอาแล้วครับสำหรับ เซตต่อไปของเราในวันนี้
โอ้โห
นี่คือ Basset Hound
ใช่ครับผมนี่คือบัสเทา
แล้ว Basset Hound เนี่ยมันก็เป็น Hound ที่เรียกได้ว่าเหมาะแก่ผมที่สุด
อัพยังไง
เฮ้ย
อ่า
กูสั่งได้กูสั่งมาได้ไอ้นี่